สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนน บายพาสเลี่ยงเมืองโคราชนะครับ เป็นถนนหมายเลข 204 ตอนนี้ผมกำลังเดินทางจากภาคอีสานจะไปยัง ภาคตะวันออกนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีต 4 เลน สร้างเพื่อเลี่ยงการจราจรติดขัดของตัวเมืองโคราช สำหรับใครที่จะเดินทางจาก ภาคอีสานไปยังสระบุรีกรุงเทพหรือไปยังภาคตะวันออกนะครับ เดิมทีเป็นถนนคอนกรีตแต่ปัจจุบันได้มีการลาดยาง ทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้เป็น เส้นทางหลักในการเดินทาง ไปยังภาคอีสาน ดังนั้นช่วงเทศกาลก็รถจะค่อนข้างติดมากเป็นพิเศษนะครับ ข้างหน้าคือสะพานข้ามแยกจอหอนะครับซ้ายเข้าเมืองโคราช ขวาก็ไปจังหวัดชัยภูมินะครับ ถนนหมายเลข 205 นะครับ ถนนเส้นนี้ จะเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับ ก็คือทางมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชนะครับ ซึ่งถ้าเปิดใช้งาน เต็มรูปแบบคิดว่าถนนสายนี้รถน่าจะติดมากกว่าเดิมนะครับ ก็ได้แต่หวังว่า ทางหลวงจะมีการ ขยาย ช่องทางจราจรเพิ่มนะครับ ยกตัวอย่างอย่างถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 จากชลบุรีไปพัทยา ก่อนที่จะเปิดเก็บค่าผ่านทาง เขาก็มีการขยายถนน ที่ตัดผ่าน หลายๆสายจาก 2 เลนเป็น 4 เลน แล้วก็จาก 4 เลนเป็น 8 เลนนะครับในหลายๆสาย ทั้งที่บางสายก็ ไม่มีทางเข้าออกมอเตอร์เวย์ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็หวังว่าถนนเส้นนี้คงจะมีการขยายเพิ่มในอีกเร็วๆนี้นะครับ แต่ก็เป็นไปได้สูงนะครับที่อาจจะไม่มีการขยายถนนเพิ่มเพราะ ตอนนี้ได้มีการก่อสร้างถนนวงแหวน รอบเมืองโคราชขึ้นอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งถ้าเปิดใช้งานจริงๆก็ จะช่วย ระบายรถได้เยอะพอสมควรนะครับรถที่มาจาก กรุงเทพสระบุรีก็ น้อยที่จะมาใช้ถนนเส้นนี้นะครับส่วนใหญ่ก็น่าจะไปใช้ถนนวงแหวนที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เส้นนี้ก็น่าจะเป็นแบบ คนที่จะเดินทางไปภาคตะวันออกซะมากกว่า เพราะถนนเส้นนี้เชื่อมต่อกับถนน 304 นะครับโคราชกบินบุรี ถนนเส้นนี้ เดิมทีใช้หมายเลข 2 นะครับเป็นถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เลี่ยงเมือง จะมีอีกเส้นหนึ่งเข้าโคราชอันนั้นก็หมายเลข 2 เหมือนกัน แต่เมื่อไม่นานมานี้ได้เปลี่ยนเป็น หมายเลข 204 นะครับเพื่อป้องกันการสับสนนะครับ ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองเส้นนี้ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผม ก็ต้องขออภัยจริงนะผมลองค้นหาดูแล้วมันหาไม่ได้จริงๆแต่จากประสบการณ์ในการเดินทาง เมื่อปี 2534 ผมได้เดินทางจากภาคอีสานไปทำงานภาคตะวันออก ถนนเส้นนี้ก็ยังไม่มีนะครับ หรือแม้แต่ปี 2536 ตอนนั้นผมได้ ซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับ จากชลบุรีไปทางภาคอีสาน ใช้ถนนหมายเลข 304 ก็ ยังไม่มีถนนเส้นนี้นะครับตอนนั้นผมก็ยังต้องขับเข้าตัวเมืองโคราชอยู่เลยนะครับ แล้วก็ประมาณปี 2538 นะครับผมได้นั่งรถโดยสารจากกรุงเทพมาโคราชนะครับก็ผ่านจุดที่เขามีการสร้างสะพานถนนบายพาสนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขามีการสร้างถนนบายพาสนะครับซึ่งก็น่าจะมีการก่อสร้างประมาณช่วงนั้นนะครับ พูดถึงเรื่องขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วก็ จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงไม่รู้ว่าจะขำหรือเปล่านะครับ เมื่อตอนปี 2536 ผม ช่วงนั้นหนัง ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะกำลังดังเลยครับแล้วก็ วัยรุ่นที่พอมี สามารถซื้อหามอเตอร์ไซค์ได้ก็จะ ซื้อหามอเตอร์ไซค์มาขี่กันโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ 150 ซีซีนะครับซึ่งเป็นที่นิยมในตอนนั้น เนื่องจากน้ำมันก็ราคายังไม่แพงนะครับ ผมกับเพื่อนร่วมงาน ที่อยู่ทางภาคอีสานด้วยกันก็ ออกมอเตอร์ไซค์ไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็จำได้ปีใหม่ 2537 ก็ขับกลับบ้านด้วยกันเป็นกลุ่มเลยนะครับ เพื่อจะไป ทำใบขับขี่นะครับที่ บ้านเกิด ภูมิลำเนาที่มี รายชื่อในบัตรประชาชนนะครับเนื่องจาก สมัยนั้น ยังไม่เปิดให้ทำใบขับขี่นอกพื้นที่นะครับ ผมยังต้องเข้าตัวเมืองโคราชอยู่เนื่องจากถนนสายนี้ยังไม่มีนะครับ มีเรื่อง ขำๆให้ฟังนิดนึงไม่รู้ว่าจะขำหรือเปล่าครับก็เนื่องจาก ไปด้วยกันไม่มีใครมีใบขับขี่เลยนะครับ ก็เจอด่านตรวจกัน เกือบ10 ด่านนะครับ ตำรวจ ทีแรกก็จะไม่ยอมให้ผ่านจะยึดรถอย่างเดียวก็ต้องอ้อนวอนขอร้องกันยกใหญ่นะครับ สุดท้ายตำรวจก็ ให้ผ่านโดย ขอค่าน้ำชา คนละกลมนะครับ กลมหนึ่งก็คือเหล้าครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากลมหนึ่งมันราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จำได้ว่า เคยไปซื้อเหล้าขาวให้ตา ตอนนั้นมันขวดหนึ่ง30 บาทผมก็เข้าใจว่ากลมหนึ่งมันก็ต้อง30 บาทเนี่ยก็เลย ให้ตำรวจไป30 บาท โดยตำรวจก็ ไม่ได้มองนะครับแอบให้ตำรวจรับ เห็นเป็นแบงค์2ใบ ก็เข้าใจว่าเป็นแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่ก็ยัดใส่กระเป๋าครับไม่มอง เดี๋ยวผู้บังคับบัญชา ผิดสังเกตนะครับ แบงค์ยี่แล้วก็แบงค์10นะครับ2ใบ พอไปถึงบ้านก็มาพูดคุยกันกับเพื่อนฝูงที่ไปด้วยกันนะครับ แต่ละคนหมดไปเกือบพันผมหมดไม่ถึง200เพื่อนก็ถามว่าทำไมเองหมดน้อยจังวะ ผมก็บอกเอ้าเหล้ากลมหนึ่งมัน30 บาทไม่ใช่เหรอ เพื่อนก็บอกไอ้บ้า30 บาทที่ไหนเหล้าแดงมันกลมละ120ตอนนั้นพวก เหล้าแดงของไทยกลมละ120ครับ สรุปเพราะความไม่รู้ครับทำให้ผมหมดเงินไม่ถึง200แต่เพื่อนหมดไปเกือบพันนะครับ ไม่รู้จะขำหรือเปล่า หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับบ้านอยู่อีก ไม่กี่ครั้งนะครับแต่ก็เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นที่ ไม่ค่อยมีด่านตรวจนะครับถึงจะทำใบขับขี่แล้วก็ตามนะครับ แล้วก็มารู้จักถนนเส้นนี้อีกทีหนึ่งก็ตอนปี 2544 นะครับซึ่งผมได้ ซื้อรถยนต์แล้วถึงได้มาเส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเจอถนนบายพาสเส้นนี้นะครับ และนี่ก็คือ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับบางปะอินโคราชนะครับ ทางเบี่ยง เพื่อไปนครราชสีมาแล้วก็สระบุรีนะครับจะฉีกออกซ้ายนะครับ ช่วงใกล้ สะพานข้าม มิตรภาพก็รถจะค่อนข้างติดนะครับ หรือไม่ก็ค่อนข้างชะลอตัวนิดนึงนะครับ นครราชสีมาสระบุรีหรือกรุงเทพนะครับต้องฉีกออกซ้ายนะครับ ส่วนใครที่จะไปภาคตะวันออก ก็ตรงไปนะครับ นี่ก็คือสะพานข้ามถนนมิตรภาพนะครับ ซ้ายไปโคราชขวาไปสระบุรีไปกรุงเทพนะครับ ส่วนใครจะไปภาคตะวันออกก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับลงสะพานมาก็ถนนเลี่ยงเมืองโคราชก็จะมาบรรจบกับถนน 304 โคราชกบินบุรีนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ 331 ไปถึงสัตหีบเลยนะครับ ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ